ต้นกำเนิดประเทศไทย ย้อนกลับไปยุคก่อนประวัติศาสตร์ ช่วงเวลาโดยประมาณ เริ่มตั้งแต่ปรากฏตัวของมนุษย์ในดินแดนนี้เมื่อหลายแสนปีมาแล้ว จนกระทั่งมีการประดิษฐ์ตัวอักษรและการบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งในประเทศไทยคาดการณ์ว่าสิ้นสุดลงราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดียอย่างเข้มข้นจนเกิดเป็นรัฐทวารวดี ลักษณะเด่นคือการดำรงชีวิตแบบง่าย มนุษย์ในยุคแรกๆเนี่ยดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์เก็บของป่าและหาปลา มีการเคลื่อนย้ายถิ่นตามแหล่งอาหาร พัฒนาการของเครื่องมือ มีการพัฒนาเครื่องมือจากหินอย่างหยาบๆ ไปสู่เครื่องมือหินขัดที่มีความคมและใช้งานได้ดีขึ้น รวมถึงเครื่องมือที่ทำจากกระดูกและไม้ การตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง เมื่อมีการพัฒนาการเกษตรทำให้มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งมากขึ้น เกิดเป็นชุมชนขนาดเล็ก การค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญ เครื่องมือหินพบได้ทั่วไปในหลายพื้นที่ บ่งบอกถึงกิจกรรมของมนุษย์ยุคโบราณ โครงกระดูกมนุษย์ยุคโบราณ เช่น โครงกระดูกมนุษย์ ลำปาง ที่แสดงถึงการอยู่อาศัยของมนุษย์ยุคต้น ภาพเขียนสีตามผนังถ้ำ เช่น ที่ผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และก็พิธีกรรมของคนในสมัยนั้น แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งที่มีความสำคัญระดับโลก พบหลักฐานของวัฒนธรรมที่มีพัฒนาการด้านเครื่องมือเครื่องใช้โลหะ สำริดและเหล็ก และเครื่องมือปั้นดินเผาที่มีลวดลายสวยงาม ความสำคัญก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นรากฐานของการตั้งถิ่นฐาน และการพัฒนาทางสังคมและวัฒนธรรม ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ความสำคัญยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นรากฐานของการตั้งถิ่นฐาน และการพัฒนาทางสังคมและวัฒนธรรม ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ยุคทวารวดี ช่วงเวลาโดยประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ลักษณะเด่นคือการก่อตั้งรัฐขนาดเล็ก เกิดการรวมตัวของชุมชนเป็นบ้านเมือง และรัฐขนาดเล็กหลายแห่ง บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อิทธิพลของพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท พระพุทธศาสนาจากอินเดียเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้คน และเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม อิทธิพลทางศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบอินเดีย พบหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงถึงอิทธิพลของศิลปะคุปตะ และปัลลวะจากอินเดีย เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ สถูปเจดีย์ที่มีลักษณะเฉพาะ การใช้เหรียญเงิน พบเหรียญเงินที่มีลักษณะต่างๆ บ่งบอกถึงการค้า และการติดต่อภายในภูมิภาค เมืองสำคัญ นครปฐมโบราณ อู่ทอง ลพบุรี ในช่วงแรก เป็นศูนย์กลางสำคัญของรัฐทวารวดี ความสำคัญก็คือ ยุคทวารวดีเป็นช่วงเวลาสำคัญของการรับเอาวัฒนธรรมและศาสนาจากอินเดีย ซึ่งมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อพัฒนาการทางสังคม การเมือง และวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ สาม ยุคศรีวิชัย ช่วงเวลาโดยประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด ลักษณะเด่น อาณาจักรทางทะเล ศรีวิชัยเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจทางทะเล ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่เกาะสุมาตรา ชวา มาลายู ไปจนถึงบางส่วนของภาคใต้ของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ เชื่อมโยงระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตก มีการติดต่อค้าขายกับอินเดีย จีน และอาหรับ อิทธิพลของพระพุทธศาสนา มหายาน และวัชรยาน แม้ว่าในดินแดนภาคกลางจะยังคงมีอิทธิพลของเถรวาท แต่ในภาคใต้ได้รับอิทธิพลของมหายาน และวัชรยานจากศรีวิชัย หลักฐานทางโบราณคดีในประเทศไทยก็คือ พบโบราณวัตถุที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะศรีวิชัยเช่น พระโพธิสัตว์อโลกิเตศวร ความสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆ มีความสัมพันธ์ทั้งทางการค้า วัฒนธรรม และการเมืองกับรัฐต่างๆ ในภูมิภาค ความสำคัญ ยุคศรีวิชัยแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการค้า และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ในระดับภูมิภาค สี่ ยุคลพบุรี ช่วงเวลาโดยประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า ลักษณะเด่น อิทธิพลของขอม เขมรโบราณ อาณาจักรขอมที่มีศูนย์กลางอยู่ที่นครวัด และนครถมแผ่อิทธิพลเข้ามาในดินแดนภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย การสร้างปราสาทหิน มีการสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่จำนวนมาก เช่น ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และแสดงถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมขอม อิทธิพลทางศาสนาและวัฒนธรรมขอม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนามหายานแบบขอม มีอิทธิพลอย่างมากต่อศิลปะ สถาปัตยกรรม ภาษาและการปกครอง เมืองลพบุรีเป็นศูนย์กลางสำคัญ เมืองลพบุรีมีความสำคัญในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการปกครอง และวัฒนธรรมขอมในภูมิภาคนี้ ความสำคัญ ยุคลพบุรีเป็นช่วงเวลาที่มีวัฒนธรรมขอม มีอิทธิพลอย่างมากต่อดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ศิลปะและสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และยังคงมีอิทธิพลตกทอดมาจนถึงสมัยอยุธยา ห้า การก่อตั้งและพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย ช่วงเวลาโดยประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ลักษณะเด่น การสถาปนาอาณาจักร พ่อขุนศรีอินทราทิต หรือบางตำนานคือพ่อขุนผาเมือง และพ่อขุนบางกลางหาว สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ขึ้นเป็นรัฐอิสระจากอำนาจของขอม การปกครองแบบพ่อปกครองลูก รูปแบบการปกครองที่กษัตริย์มีความใกล้ชิดกับประชาชน การประดิษฐ์อักษรไทย ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการประดิษฐ์อักษรไทย ทำให้มีภาษาเขียนของตนเอง การส่งเสริมพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของอาณาจักร ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ มีการค้าขายภายในและภายนอกอาณาจักร ศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัย มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เช่น พระพุทธรูปปางลีลา เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ความสำคัญ สุโขทัยถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการก่อตัวของรัฐไทยที่มีความเป็นเอกราช มีภาษาและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และวางรากฐานสำคัญทางการเมือง ศาสนาและวัฒนธรรมให้กับอาณาจักรที่สืบทอดต่อมา หก การก่อตั้งและพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยา ช่วงเวลาโดยประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ลักษณะเด่น การรวมชาติและการขยายอำนาจ อยุธยาสามารถผนวกสุโขทัยและรัฐอื่นๆเข้ามาอยู่ภายใต้การปกครอง และขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ระบบการปกครองที่รวมอำนาจ มีการพัฒนาระบบการปกครองที่ซับซ้อน และรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้น มีการแบ่งชนชั้น และตำแหน่งขุนนางอย่างชัดเจน ความเจริญรุ่งเรืองทางการค้ากับต่างชาติ อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญ มีการติดต่อกับพ่อค้าจากเอเชียและยุโรป ความรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรมและวรรณกรรม มีการสร้างสรรค์ศิลปะสถาปัตยกรรมวรรณกรรม และประเพณีที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ ความสัมพันธ์กับอาณาจักรเพื่อนบ้าน มีทั้งความสัมพันธ์ทางการทูต การค้า และความขัดแย้งทางทหารกับอาณาจักรต่างๆ เช่น ล้านนา พม่า และเขมร การล่มสลาย กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าสองครั้ง ซึ่งนำไปสู่การสิ้นสุดของอาณาจักร ความสำคัญ อยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองยาวนาน และเป็นรากฐานสำคัญของความเป็นชาติไทยในปัจจุบัน ทั้งในด้านการเมืองการปกครองกฎหมายวัฒนธรรม และประเพณี เจ็ด การก่อตั้งและพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี ช่วงเวลาโดยประมาณ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ลักษณะเด่น การกอบกู้เอกราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงรวบรวมผู้คนและขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาที่ถูกทำลาย การสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเสียหายอย่างหนัก จึงย้ายเมืองหลวงมาที่ธนบุรี การฟื้นฟูบ้านเมืองและขยายอาณาเขต มีการทำสงครามเพื่อรวมชาติและขยายอาณาเขตให้มั่นคง การฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม มีการรวบรวมและฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมที่เสียหายจากสงคราม ความสำคัญ กรุงธนบุรีเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการกอบกู้เอกราชชาติไทย และวางรากฐานสำหรับการสร้างชาติในยุคต่อไป แปด การก่อตั้งและพัฒนาการของกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงเวลาโดยประมาณ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ถึงปัจจุบัน ลักษณะเด่น การสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงย้ายเมืองหลวงมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และสถาปนากรุงเทพมหานคร การสร้างความมั่นคงและการขยายอาณาเขตในช่วงต้น มีการทำสงครามเพื่อรักษาเอกราชและขยายอิทธิพล การปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการปฏิรูปการปกครอง กฎหมาย การศึกษา และสังคมให้ทันสมัยตามแบบตะวันตก การเปลี่ยนแปลงสู่ระบอบประชาธิปไตย ในปีพศสองสี่เจ็ดห้า มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การพัฒนาประเทศในทุกด้าน มีการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการศึกษา สาธารณสุข และโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง การเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ทั้งจากภายใน และภายนอกประเทศ ความสำคัญ กรุงรัตนโกสินทร์เป็นยุคสมัยที่ประเทศไทยพัฒนามาเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ และเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆในโลกยุคปัจจุบัน ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ดินแดนที่เป็นประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทางผ่านของการค้าและการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและตะวันตก ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมและอิทธิพลจากภายนอก ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์และภาษา การอพยพและการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชนต่างๆในภูมิภาคนี้ทำให้เกิดความหลากหลายทางชาติพันธุ์และภาษา ซึ่งมีส่วนในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย อิทธิพลของศาสนาและความเชื่อ พระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการหล่อหลอมวัฒนธรรม ประเพณีและค่านิยมของสังคมไทย มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก่อนการเข้ามาของพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีอิทธิพลอย่างมาก โดยเฉพาะในราชสำนักและพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งยังคงมีร่องรอยให้เห็นในปัจจุบัน ความเชื่อพื้นเมืองและจิตวิญญาณ ความเชื่อในเรื่องผี เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทย การต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชและการปรับตัวต่อภัยคุกคามจากภายนอก การเผชิญหน้ากับอาณาจักรเพื่อนบ้าน ในอดีตอาณาจักรต่างๆที่อยู่ในดินแดนประเทศไทย ต้องเผชิญกับการแข่งขันและสงครามกับอาณาจักรเพื่อนบ้านเช่น ขอม พม่าและลาว การต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสำนึกความเป็นชาติ การรับมือกับการล่าอาณานิคม ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกได้สำเร็จ ด้วยการดำเนินนโยบายที่ชาญฉลาด และการปรับตัวให้ทันสมัย การสร้างความเป็นไทย ภาษาไทยและอักษรไทย การมีภาษาและอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นรากฐานที่สำคัญของความเป็นชาติ ศิลปะ สถาปัตยกรรม และวรรณกรรม การสร้างสรรค์งานศิลปะ สถาปัตยกรรม และวรรณกรรมที่มีลักษณะเฉพาะตัว สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ประเพณีและพิธีกรรม การสืบทอดและปรับปรุงประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ เป็นการเสริมสร้างความรู้สึกร่วมและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในสังคม สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์รวมจิตใจและความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยมาอย่างยาวนาน มุมมองทางประวัติศาสตร์นิพนธ์ การตีความประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน นักประวัติศาสตร์แต่ละยุคสมัยอาจมีการตีความเหตุการณ์และพัฒนาการของชาติไทยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับบริบททางสังคม การเมืองและแนวคิดทางวิชาการในขณะนั้น การเน้นย้ำและการละเลยบางประเด็น การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยอาจมีการเน้นย้ำบางช่วงเวลาหรือบางบุคคลมากกว่าช่วงเวลาหรือบุคคลอื่นๆ ซึ่งอาจส่งผลต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นมาของชาติ การท้าทายมุมมองกระแสหลัก ในปัจจุบันมีนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ที่พยายามท้าทายมุมมองกระแสหลัก และนำเสนอประวัติศาสตร์จากมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น เช่น ประวัติศาสตร์จากมุมมองของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หรือประวัติศาสตร์สังคม การกำเนิดของประเทศไทยไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เป็นกระบวนการทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีการรวมตัวและพัฒนาของบ้านเมืองและอาณาจักรต่างๆมาหลายยุคสมัย ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี มาจนถึงการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ ซึ่งแต่ละยุคสมัยก็มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานและหล่อหลอมความเป็นไทย อย่างที่เราเข้าใจในปัจจุบัน หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย